วัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้นะคะ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ถึงแม้ว่ากรุงเทพของเราเนี่ยจะเริ่มอุ่นขึ้นมาบ้างนะ แต่ว่าต่างจังหวัดอย่างภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานเนี่ยก็ยังเย็นอยู่เนาะ เข้าหน้าหนาวทีไรนะคะ ผิวก็คือจะแบบแตกแห้งหนักมากเลยนะคะ ก็คือจะต้องหาสกินแคร์เนี่ยมากู้ผิวแห้งกันหน่อย เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะคะฝ้ายก็อยากมาแนะนำห้าไอเทมนะคะ ในการกู้ผิวแห้งสำหรับหนาวนี้ของฝ้ายกันนะ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกนี้นะคะเป็นเจ้านาง Organic Cleansing Water นะ ซึ่งเขานะคะเป็นสูตร Extra Sensitive นะคะ ก็คือเหมาะสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ มีความอ่อนโยนมากๆเลยนะ แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยเขานะคะมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ด้วยนะคะ คือนอกจากจะช่วยทำความสะอาดเมคอัพแล้วเนี่ย ก็ยังช่วยปลอบประโลมผิวไปในตัวด้วยนะ ที่เลือกใช้ตัวนี้นะคะ ก็เพราะว่าช่วงนี้หน้าของฝ้ายมันแห้งแล้วก็สากมากทุกคน คือลูบไปอ่ะมันจะเป็นแบบสากๆเลยอ่ะ แล้วเราต้องแต่งหน้าแบบทุกวันใช่ไหม พอใช้ cleansing ทั่วไปเช็ดเนี่ยมันจะมีความแบบแสบผิวนิดนึงอ่ะ แต่ว่าเจ้านางตัวนี้นะคะฝ้ายเช็ดแล้วก็คือไม่แสบผิวเลย อันนี้คือแบบชอบมากๆ ยังไงนะคะฝ้ายขอลบให้ดูเลยแล้วกันนะคะ ก็คือสามารถเทใส่สำลีอย่างนี้ได้เลยนี่ เทลงไปเลยนะคะ เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อใสๆอย่างนี้นะทุกคน ก็คือไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดู อ่ะ เนี่ยทุกคน คือมันลบไปแล้วอะค่ะ มันสบายผิว มันจะแบบเย็นๆสบายผิวมากเลย แล้วอันเนี้ยคือมันไม่แสบผิวเลย ฝ้ายชอบตรงนี้มากๆ เนี่ย อันนี้คือแค่ลูดไปแบบเบาๆนะ คือหลุดออกมาเยอะมากเลย แล้วจะบอกว่าเขาก็สามารถลบช่วงตาได้นะคะ ก็คือไม่แสบตานะทุกคน อันนี้เป็นช่วงตาที่เราลบไปเมื่อกี้นะคะนี่นะคะเป็นผิวหลังลบเมคอัพเสร็จแล้วนะ จะบอกว่าผิวเนี่ยไม่แห้งตึงเลยนะคะ ยังมีความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็มีความสบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะ และน้องคนนี้นะคะเขาก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันอีกด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะพิกัดก็ตามด้านล่างนี้เลย หลังจากเราลบหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากันต่อเลยนะ ฝ้ายก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้เป็นของ Eucerin นะคะ พี เอช ไฟว์ นะ Sensitive Skin นะคะ ซึ่งโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ เขาเป็นสูตรสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่ายนะ แล้วก็ยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวดีมากๆ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่มีส่วนผสมของสบู่น้ำหอมพาราเบนหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ ใช้แล้วก็คือไม่อุดตันผิวเนาะก็จะบีบให้ดูเนื้อของเขานะคะ เนื้อของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบขุ่นๆเหลวๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่โดนน้ำแล้วเนี่ยฟองโฟมของเขาเนี่ยจะไม่เยอะมากนะ ว่าแล้วนะคะ เราขอตัวไปล้างหน้าแป๊บหนึ่งนะ อันนี้นะคะฝ้ายไปล้างหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จะบอกว่าผิวเนี่ยก็คือยังนุ่มอยู่เลยนะคะ แล้วก็ไม่ฝืดผิวแน่นอน ล้างหน้าเสร็จแล้วนะ เราก็ต้องมาต่อกันที่สกินแคร์เลย ซึ่งสกินแคร์ที่ฝ้ายใช้อยู่ช่วงนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะ เป็น เค เอ ครีมวิตามิน E นะ ซึ่งเขานะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์วิตามิน E เข้มข้นนะ เราจะบอกว่าใครที่ผิวแห้งแบบฝ้ายนะคะ ถ้าได้ลองใช้ตัวเนี้ยจะรักตัวนี้มากๆเลยแหละ เพราะเขาเนี่ยให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้แบบดีโคตรๆเลยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง ผิวลอก ผิวสาก ผิวผด ผิวเป็นผื่นอะไรอย่างนี้นะคะ จะบอกว่าโบกเจ้าตัวเนี้ยไม่กี่วันก็คือรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี่ยมันดีขึ้น นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะ แล้วก็ลดอายุผิวแก่ก่อนวัยนะคะ เพราะว่าการที่เราผิวแห้งมากๆเนี่ยคือการที่ผิวของเราเนี่ยมันผลิตน้ำมันออกมาน้อยหรือว่าไม่ค่อยผลิตน้ำมันออกมานั่นเอง ทำให้มันส่งผลกับเรื่อง aging นะคะ ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูแก่ไวนั่นเอง ซึ่งหลอดนี้นะคะเขาก็จะช่วยปรับผิวของเราเนี่ยให้แข็งแรงแล้วก็ลดการอักเสบได้ดีนะ ตัววิตามิน E เนี่ยจะเข้าไปเติมอาหารผิวนะคะทำงานจากภายในผิวเรา ถ้าเราใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ย นอกจากจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วนะคะ จะบอกว่าเขาเนี่ยยังช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสแล้วก็ aging ริ้วรอยตื้นๆได้อีกด้วยนะ บอกว่าเนี่ยคือชอบเนื้อครีมของเขามากๆ เดี๋ยวฝ้ายจะบีบให้ดู เนี่ยเนื้อครีมของเขานะคะ มันจะเป็นสีขาวอย่างนี้เลยนะ แล้วก็มีความแบบเข้มข้นมากๆเลยทุกคน คือเราทาไปที่ผิวของเราได้เลยนะคะ จะบอกว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยมันแบบเกลี่ยง่ายมากดูดิทุกคนเห็นปะเวลาฝ้ายใช้นะคะฝ้ายจะชอบเน้นที่ช่วงบริเวณเนี่ยปีกจมูกนะคะ ช่วงบริเวณหน้าแก้มตรงนี้ แล้วก็หน้าผากตามนี้เลย เพราะว่าผิวของฝ้ายเนี่ยมันแห้งบริเวณช่วงนี้มากๆเลย ใครที่ผิวแห้งช่วงไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็สามารถโบกเข้าไปได้เลยนะ ซึ่งตัวนี้นะคะฝ้ายก็จะทาในช่วงเช้านะคะ แล้วก็ก่อนนอนเลยนะ นี่เราจะให้ดูผิวหลังทาเสร็จนะคะ ก็จะบอกว่าผิวเนี่ยมันดูนุ่มแล้วก็แบบชุ่มชื้นมากเลยอะทุกคน มันไม่เหนียวแล้วก็แบบดูไม่มันด้วยนะ อันนี้คือแบบ love มากจริงๆ ใครสนใจนะคะ ก็ไปตามตามพิกัดด้านล่างนี้ได้เลยนะ ไอเทมที่สี่นะคะ เป็นไอเทมที่ฝ้ายขาดไม่ได้เลยอีกตัวนะคะ ก็คือเป็นลิป Sleeping Mask ตัวนี้ของ Laneige เลยนะ คือเขาอะเป็นลิปแบบ Treatment Balm นะคะ แล้วฝ้ายชอบมากตรงกลิ่นมันจะแบบมีความแบบ fruity fruity หอมๆอะคือทางเราอะชอบแพ็กเกจของเขามากเลยนะ คือเปิดออกมาเนี่ยข้างในมันก็จะเป็นลิปข้างในอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็เขาอะจะมีแปรงเล็กๆนะคะ เสียบติดไว้กับฝาลิปอย่างนี้เลย คือมันทำให้แบบพกพาง่ายแล้วเราก็สามารถพกไปทาได้ตลอดวันอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้นะคะฝ้ายก็เลยพกตัวนี้ทาตลอดเลย แล้วก็จะบอกว่าโบกกลางคืนหนักมาก เพราะช่วงนี้ปากแตกใช่ไหม ก็คือเนี่ยจะชอบโบกกลางคืนหนาๆเลย จะบอกว่าตื่นเช้ามาปากก็คือยังนุ่มอยู่ ใครที่ปากแตกมากๆไปลองดูนะคะ ตัวนี้กู้ปากแตกได้ดีจริงๆ พิกัดนะคะตามด้านล่างนี้เลยนะ และไอเทมที่ห้านะคะ เป็นไอเทมสุดท้ายแล้ว เป็นตัวที่ฝ้ายขาดไม่ได้เหมือนกัน ตัวนี้นะคะเป็นของ CeraVe Moisturizing Lotion นะ ฝ้ายก็จะชอบเอาไว้ทาตามตัวตามแขนขาหลังอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะเขาเป็นสูตรสำหรับผิวแห้งไปจนถึงแห้งมากเลยนะคะ เพราะว่าฝ้ายเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งมากอะไรก็เอาไม่อยู่เลยนะตามตัว แล้วก็ยังมีส่วนผสมของเซรามายด้วยนะคะ ก็คือจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวดีมากๆ แถมน้องเขานะคะยังลดอาการอักเสบแดงหรือว่าคันตามผิวอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะฝ้ายคือชอบแบบเนื้อของเขามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะบีบให้ดู เนื้อของเขาว่ามันจะเป็นครีมขาวๆแบบนี้นะ คือมันมีความเข้มข้น แต่ว่าเวลาที่เราลงไปที่ผิวทาลงไปที่ผิวแล้วอะค่ะ มันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทุกคน ซึมลงผิวได้แบบไวมากๆเลยนะคะ เขานะคะก็คือยังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวแบบดีมากๆเลยนะ ใครที่แบบว่าชอบอาบน้ำอุ่นเป็นประจำหรือว่าผิวแห้งบ่อยๆแบบเรานะคะ ก็คือสามารถใช้ได้เลยนะ ดีมากจริงๆ เดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งพิกัดไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า ไอเทมกู้ผิวแห้งผิวพังสำหรับฝ้ายนะ ใครเคยใช้ตัวไหนบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันได้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย